นี่
เฮ้ นั่นโลด หอนใจซะนี่
ก็เข้าต้มกองอย่างดีแล้วเนาะ สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้อง อีหามาเฮ็ดแกงขี้เหล็ก อ้าว อยู่ใดขี้เหล็กกะ อันนี้น้ำใบยะนางเด้อ นี่ อันนั้นเฮ็ดหยัง กำลังจีบะฮิก อากาศก็ร้อนจังพี่น้อง โอ้ย ไหม้ <laughs> กำลังจีบะพริกเด้อ เนี่ยผักขี้เหล็กนะ ติ ปันหนึ่งนะ
นั่งกะละมังหนึ่ง
เออ นั่นแหละ มันสุดยอด นี่ นี่นั่งกะละมังหนึ่งของเฮ แบบบ้านๆ จ้า เบิ่งแม่ครัวใส่องค์ใส่เอี่ยมอย่างดี
มาไว้เฮ็ดทันเฮ็ดดีแบบเปลี่ยนเสีย เบิ้ลละเสีย ซื้อใหม่ๆ ก็เปลี่ยน
นี่ต้มน้ำยานางแล้วพี่น้อง แกงสูตรบ้านๆ น้ำเยอะจังเลย ยังนะ มีข่าตะไคร้ซื่อๆ กำลังเตรียมเครื่อง นี่ ดอกข่าให้น้องนะ
มีไหม
นะ ก็มีกันอยู่นั่นนะ
แล้วมันก็มีตุ๊กตาเล่นอยู่
ต้นนั้นตายแล้ว
ไม่หยัง
เขี้ยน่ะ
อ๋อ มันเหี่ยวนะ
มันตายแล้วอีกล่ะ
ก็นะ น่าดูเฮ้ยเลย
รับซื้อหมูพร้อม แม่งกับ
เตะ
ยานมายานลิงอีนะ
บดน้ำ หมดน้ำเตะ นี่ บ่มี
สะฟันนะดูเด้อ
บ่ต้อง
พูดเบ้อ
ตำใส่มันเนาะ <coughs> ตำเคียงละ ยังบ่ได้หูเปีย หอมแดงเนี่ย บะแข้ง บะเขือ ข่า คือ ไป
ซอยซอย
ใส่ขี้เหล็กลงไปเลย นี่
บ่ไปบีบเอาสิ
จะคั้นเลยล่ะ
ได้ก็สั่งมันนานนะ หนึ่งปั้น หลายอยู่
มันอันนั้นซื่อๆ ติ
มันอันซื่อๆ มันบ่ทันได้บานดอกแค่ บอกมันอันนั้นออกแล้วว่ะ มันก็พอดีนะ นั่งบานขึ้นอีก เครื่องไปแล้ว นะคะ
ใช่ไหม
ตะไคร้ยังไม่ได้หุบนะ นี่ตะไคร้ ฟดแล้ว ใส่ใบมะกรูดไปแล้ว
น้ำปลาร้านี่ ปลาร้ากับชูรสอะ
แกงขี้เหล็กสูตรบ้านๆ บ่มีสูตรตายโตเด้อ อยากใส่หยังก็ใส่ อยากใส่เท่าใดก็ใส่ บ่มีการตวง 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะ หยังจักอย่าง
นี่คือควัดเข้า
ปลาร้ากับปลาร้าปุก ปลาร้าสดเนาะ บ้านยังกินนะ บ่กินปลาร้าอันนั้น
ต้มน้ำปลาร้ามาเช้านี่นะ เย็นๆ นะ
ขวัดเอาตูนมาใส่ นี่
เฮนั่นโลด เอาใจซะนี่
ก็เข้าต้มโกงอย่างดีแล้วเนาะ นี่ กลาง ผักเน่าพี่น้อง
ชูรส มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลาย
ไปใส่ผงชูรสแล้วอันนั้นนะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลาย อันนี้บ่ได้คือ เออ มาใส่ ดู หอมเหรอไอ้น้อง ใส่เคียงใส่ข้าวไปแล้ววะ นี่แน่พี่น้อง รอให้มันสุกอะ รอให้บักแข้งบักแข่สุกแล้วก็ได้ซิมได้ละ บ่ฮอดปลาร้าก็ได้เติมปลาร้าเนาะ รวดเร็วมาก เขาว่าขี้เหล็กเขาต้มแล้วนะ อ้าว ลองซิมเบิ่งไหม แซ่บบ่แม่ครัว
เนี่ย มันดำ มันคันเห็นมันดำ
สุดยอด
คือข้าวนะ บ่โหบ่
มาเด้อพี่น้อง ข้าว มากินข้าวเด้อ แกงขี้เหล็ก ยำบะฮัว นี่ มาจ้า พี่น้องกินข้าวเด้อ
คุณรีบเอา คันหัด มาเช้านี้หัด ถ้วยงางหนึ่งว่าฝาเรียบ
ข้าว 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 เอาเนาะ น้องเก๋กินข้าวแล้ว คันว่าได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อ แกงขี้เหล็กง่ายๆ สูตรบ้านๆ
เพราะว่ามันมีก๋วยเตี๋ยว
กดติดตามสั่นกระดิ่งให้นำ กินข้าวกับยายกับเอื้อยจ้า บ๊ายบาย ไว้ส่ำนี้ละ สวัสดีเด้อจ้า